สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนู ตำผักกูดใส่กุ้งสดนะจ๊ะเนาะเฮ็ดง่ายๆสไตล์ KPP ไผบ่แซ่บอายแซ่บวัตถุดิบก็มีผักกูดที่ไปหามาแล้วก็กุ้งสดนะจ๊ะเนาะไปดูวิธีการทำสไตล์ของ KPP เลยจ้า
ต้องล้างแบบนี้ได้จ้ะ แบบนี้เนาะ ค่อยหูดไปทีละอันสองอัน สำหรับคนที่อยากกิน ใบมันก็ล้างดีๆเนาะแต่ว่าอายขี้ข้านไอ้ว่าเรื่องจริงเลยอายขี้ข้านล้างจ้ะเพราะว่ามันล้างค่อนข้างที่จะยากเนาะ แต่ว่าถ้าต้มไปมันก็รุดออกหมดเลยจ้ะ หั่นพอดีคำ ถ้าน้ำเดือด ไอสิมาแกะกุ้งท่าเนาะ ครึ่งกิโลได้นี่เกินครึ่งจังหน่อย7-8 ขีดจ้ะ หัวนี่ถิ่ม คนที่มากินจ้ะไปต้มยำก็ได้เนาะหรือว่าไปต้มเป็นน้ำสต๊อก แซ่บเลยจ้ะ ถ้าบ่ผ่ากลางก็เอาไม้จิ้มฟัน ดึงออกเลยก็ได้แล้วแต่เราเนาะ เนื้อแดงๆ ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะจ๊ะเนาะเพื่อดับคาวแล้วก็ ให้กุ้งเด้งเด้ง เด้งดึงเด้งดึง น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ผักกูดลงไปเนาะ ทิ้งไว้10 นาทีเนาะจ้ะ เอามานอกน้ำเย็นน้ำก๊อกนี่ยามหนาวนี่เย็นเย็นเลยสิเอาเมล็ด พริกหวานไปตากแห้งบ้างเนาะเพื่อมันเกิดนะ อ่อนซ้อนมันกินคู่มือหลาย ลองไปปลูกเบิ่งนะจ๊ะเนาะ
มาช่วงนี้ก็หากินแต่น้ำผักน้ำหญ้าพี่น้องเอ้ย เผ็ดลงไปกระเทียม2 กีบ โขลก มะเขือเขือจ้ะ คุยโทรศัพท์ของน้องคนอยู่ข้างนอก มะนาว ปลาร้า บดจ้ะ เพิ่มมะนาวนิดนึง โอ้ไอว่าอยู่ว่าไอลืมอีหยัง ลืมต้มขนมจีน ผักกูดลงไป
กุ้งเด้งมาก สิลงไปตำข้างล่าง บ่แล้วดอกจ้ะ นี่จ้ะ Is that?
C'est parti.
โอเค พี่น้องจ๋า แล้วเลยเด้อจ้า มากินนำอายเด้อ ตำผักกูดใส่กุ้งเนาะ ให้เพิ่นมาตั้งกล้อง ทุกเทื่อที่มาตั้งกล้อง อายก็สิถามเพิ่นว่า เธอมั่นใจเหรอ ว่าเพิ่นกดแล้วอะนะ นี่พามากินข้างนอก บรรยากาศดีขนาดเลย มีเสียงนกเสียงกา อื้อหือ แซ่บ ไผบ่แซ่บ ไอ้แซ่บแซ่บ กุ้งเด้งดีขนาดเลย ใส่เบกกิ้งโซดาด้วยจ้ะ อื้อหือ ของเหลือ มีไฟเบอร์สูงเลยจ้ะ ผักกูด มันก็ ไอ้ต้มจนแบบว่าเละ คนที่มักขมกะ 5 นาทีก็พอ ใส่แรดิชมาด้วยจ้ะ ไผบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ อื้อหือ บ้า ปาดเอาอันแก่มาหลายเติบอยู่ แรดิชเหลือจ้ะ ผักเหลือ หายใจทางผิวหนังจ้ะ ตรงที่อายอยู่เนี่ยได้กินกุ้งสุก กุ้งสดนี่ว้ายดีใจจ้ะ เพราะว่ามันบ่ค่อยมี เสียงนก เสียงกา บรรยากาศดีดี กินให้เพิ่นแหน่ออกหลายงานละ แซ่บจ้ะ มื้อนี้กินข้าวเร็ว ประมาณบ่ายโมง ผักฟันสิงโตขึ้นเต็มอยู่ดอกมัน เอามาอ่อมเนาะ ผักห่อผัก แซ่บอีหลี พี่น้องฮู้บ่ หน้าอายตัวนี้เป็นหยังแผลเป็นหยัง ถูกนิ้วมือเจ้าของข่วนน่ะ มื้อนั้นน่ะเล็บมันขาด ล้างหน้าบ่รู้สึกตัว เป็นแผลเป็นเลย หอมแขก แรดิช แรดิชนี่กินกับปลาแซลมอนเข้ากันดีดี บ่ทันใจ มันเละจ้ะ ต้มนานโพด อื้อหือ ยำพริกเข้าไป พ่อแม่พี่น้อง แซ่บโพดแซ่บโพดจ้ะ ดำเข้าไป มาช่องนี้ก็สิเห็นแต่เฮ็ดกิน หากินกับโคกกับดงจ้ะ วัตถุดิบ เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิต เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ ของใช้ของกินมันแพง อีหยังประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะ อีกอย่างหนึ่งคืออ้ายมักกินผัก โอ้ย อีหยังบินมาหาแม่นี่ลูก อ้ายมักกินผัก ผักเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งไปซื้อกันหลายเติบเด้อจ้ะ หอมหมดเลย ความเป็นจริงแล้วอ้ายเป็นคนกินแบบจนสุดพุ้นนะ แต่เพียงแค่ว่าอ้ายบ่อยากให้วิดีโอมันยาว 18-19 นาทีก็พลึกละความยาว ได้กินแล้วแซ่บเนี่ย หอมแขก อื้อหือ หืนหอม เบิ่งแล้วทามได้กินหรอกจ้ะ นั่นละ อันที่เหลือเมื่อวาน พริกอันนี้ถึกใจแฮง สีเหลืองกับสีแดงนี่แซ่บ สีเขียวนี่ขิว เหม็นหึ่น กินอยู่ขี้กระตือก็ยังฮ้อง ดอกซากุระ ร่วงเร็วๆ งามแค่อาทิตย์เดียว นี่แหละเขาบอกว่า ความสวยไม่คงที่ ความดีสิคงทน คนคือกันจ้ะ 50-60 ก็โรยราแล้ว มีแต่ความดีให้จดจำ อีหลีเด้อ ผมเนี่ย แซ่บมากแม่ กินจนอิ่มนี่ยังบ่ได้ไว้ใจป้าเลยเนี่ย ว่าเรากดหรือบ่ <laughs> สุดท้ายจ้ะ มันสิเหนียวๆ เนี่ยเด้อจ้ะ ผักกูดนี่มันสิคล้ายๆ กับกระเจี๊ยบ มันสิเหนียวๆ จักหน่อย หัวไชเท้าดำ กลิ่นคือวาซาบิเลย โอ้ย แซ่บแฮง มักอยู่แล้วกุ้งสด อาหารที่ไอมักกินที่สามารถกินได้ทุกมื้อเลย กุ้งสดกับปลาแซลมอน โค้กก็ซื้อขวดใหญ่หลายจนบ่ซ่า กินหลายมื้อแล้วจ้ะ อิ่มแล้วได้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังใจ KPP Channel เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย